เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะผ่านอะไรก็ผ่าน แต่ถ้าผ่านเซเว่นนะอย่าพาลูกไปด้วย
เอาช็อกโกแลตใกล้ละแบบถุง
พี่นายได้อะไร อ่ะ น้องมีนาหยิบค่ะ เร็วๆคุณแม่รีบ
อันนี้
อะไรอีกคะ เต็มตะกร้านะคะ เด็กบ้านนี้ ไหนอะ อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ
เย้พอแล้ว
พอหรือยัง
เออ
พี่ดาเอาไหม
พอแล้วไม่เอา
โอเคปะปะไปคิดตังค์ปะลูกปะ เชิญ ซื้อเสร็จแล้วก็พากันเดินขึ้นรถเลยค่ะ
เยอะ